ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับจัดกิจกรรม Amazing Thai Taste Festival at เชียงใหม่ครับให้ชาวเชียงใหม่และก็นักท่องเที่ยวนะครับได้เลือกชิมช็อปมุ่งยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ต่อยอดสู่กระแสการเดินทางท่องเที่ยวเชิงอาหารครับ นี่เลยครับที่ลานศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ครับนายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดงาน Amazing Thai Taste Festival ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ 28-30 กรกฎาคมนี้ครับภายใต้แนวคิด Food Lover Paradise สวรรค์ของนักกิน มุ่งยกระดับซอฟต์พาวเวอร์คือ F นะฮะที่ย่อมาจาก Food นี่นะครับสร้างการรับรู้นะครับว่าประเทศไทยเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์และหลากหลายทางวัฒนธรรมด้านอาหาร ต่อยอดสู่กระแสการเดินทางท่องเที่ยวเชิงอาหาร เป็นการกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติครับเชื่อมโยงไปถึงการท่องเที่ยวชุมชนอันเป็นแหล่งต้นกำเนิดวัตถุดิบ รวมทั้งช่วยเพิ่มวันพักค้างนะฮะและก็กระจายรายได้ให้หมุนเวียนสู่เศรษฐกิจฐานรากครับ
โดยภายในงานครับได้มีการนำร้านอาหารอร่อยประจำท้องถิ่น ทั้งอาหารไทย อาหารหวาน อาหารเพื่อสุขภาพ รวมถึงร้านอาหารระดับมิชลินไกด์และร้านอาหารชื่อดังที่กำลังได้รับความนิยม มาให้ผู้ร่วมงานนั้นได้ชิมช็อปและสัมผัสกันอย่างจุใจ ซึ่งทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานไม่น้อยกว่า 15,000 คน และก็สร้างรายได้หมุนเวียนไม่น้อยกว่า 20 ล้านบาทครับ หลากหลายกิจกรรมนี่ก็เป็นกิจกรรมเรื่องของอาหารการกินใครที่ชื่นชอบการกินอาหารรสชาติดี
ครับ
ที่ได้รับการการันตีมาแล้วเนี่ย ไปชิมช็อปกันได้ครับ